สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญรัตน์วังวงศ์ค่ะ เรียนสาขาพยาบาลศาสตร์ค่ะ รหัสนิสิตนักศึกษา หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปนะคะ หรือว่ากล้องถ่ายภาพค่ะ กล้องถ่ายรูปนะคะ มีหน้าที่ในการรับแสงค่ะ คือกล้องถ่ายรูปนะคะ มันจะทำหน้าที่แบบว่ารับแสงเป็นแบบทึบในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็มันจะส่งผลนะคะไปแบบเป็นกลไกเกิดความสัมพันธ์ในกล้องค่ะทำให้เกิดการประมวลผลออกมาเป็นภาพค่ะ ซึ่งกล้องนะคะสามารถทำให้ภาพออกมาเป็นภาพต่างๆได้ค่ะ โดยการมีแสงเข้ามาช่วยค่ะ แล้วก็กล้องนะคะยังสามารถทำให้สะดวกในการใช้งานอีกด้วยค่ะ สามารถเกิดการบันทึกภาพได้ในรูปที่ไลไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ